เลย เอาให้เหมือนของจริง หรือว่าเอาตามที่เด็กๆคิดนะคะ ให้เด็กๆถ่ายทอดผลงาน ความคิดสร้างสรรค์ ลงในใบงานใบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้ว คุณครูก็จะให้เด็กๆเล่นเกม เล่นเกมการศึกษา เกมจับคู่ภาพกับคำนะคะ คุณครูเตรียมเกมไว้แล้วตามกลุ่ม เดี๋ยวทำใบงานเสร็จแล้ว เราก็จะเล่นเกมกันนะคะ ตามขั้นตอนเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำงานให้เร็วนะคะ แล้ว กลุ่มไหนเสร็จก่อน คุณครูจะให้เล่นเกมก่อน ดีไหมอ่ะ ดีเนาะ ดีไหมคะ โอเคนะเด็กๆ เดี๋ยวให้กลุ่มที่หนึ่ง ลุกไปยกโต๊ะก่อน
ที่หนึ่ง
นั่งทำเป็นกลุ่มตรงนั้นแหละ ยกโต๊ะหันหน้าชนกัน
กลุ่มสองนะคะ
นั่งเหมือนที่เรานั่งทำงานเป็นกลุ่ม นั่งหันหน้าชนกันนะ นั่งหันหน้าชนกัน
ลุกอ่ะ
เร็วๆลูกทำเวลาหน่อยค่ะเร็ว
กัน กัน
กลุ่มที่สองลุกกลุ่มที่สองลุก ใคร
ไปสอง
มาเอามารับใบงานเลยค่ะ
ข้าวแกงครับ ข้าวแกงมายกโต๊ะเร็ว
กลุ่มสองกลุ่มสามลุกเลย กลุ่มที่หนึ่งมารับใบงานก่อนกลุ่มที่หนึ่ง ไม่ยากนะคะใบงานวันนี้ไม่ยาก คุณข้าวแกง
ข้าวแกงครับมายกโต๊ะเร็ว
ชิดกัน เราเรียนนะ
นั่งเป็นกลุ่มนะ แล้วต้องหันหน้าทางนี้ อ๋อนั่งตรงนี้ก็ได้ นั่งตรงนี้แหละ
เข้าแถวลูกเข้าแถวเข้าแถว
นั่งลง
หนูวางเก้าอี้สวยๆลูก
นี่เข้าแถวเข้าแถว
นั่งเป็นแถวเอาใบงานลูก
เท้าชิดกันก้มหัวนิด
โอเค เก่งมาก
กันเท้าชิดเท้าชิด ก้มหัวก้มหัวหน่อยครับ
11 12
เท้าชิดกัน
อ่ะนั่งตรงไหนลูกนั่งตรงไหน นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ move เข้าหากันเลยใช
ลงมือเลยค่ะ ค่นได้ใบงานแล้วลงมือเลยนะคะ
ไปค่ะหยิบใบงานค่ะหยิบตะกร้าค่ะลูก เล่น
ก้มหัวลงครับ
ทำเวลาหน่อยนะคะ ทำเวลาหน่อยนะลูก